ค่ะ มื้อนี้สวัสดีตอนเช้าๆ เด้อ ฟ้าบ่ทันได้สางอยู่เด้อ พุ้นยังมืดอยู่จ้ะ เด้อ สิพามาเบิ่งเด้อ เนี่ย สวัสดีตอนเช้าๆ จ้ะ ท้องฟ้ายังมืดอยู่พุ้น มื้อนี้ยายก็ได้เฮ็ดกับข้าวออกไปขายแต่เช้า มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเลย มองไปทางทะเลยังมืดตึ๊บอยู่พี่น้อง มาเด้อ ใผอยากได้กับคงกับข้าวอีหยังก็ได้ มื้อนี้ไปขายสองตายายจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งนำยายเลย ว่ามีหยังแหน่กับข้าว นี่ก็สิเป็นแกงหน่อไม้ ขาดบ่ได้ดอกค่ะ แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ อยู่เด้อ อายทวนๆ อยู่ แกงขายยามมื้อเช้าจ้ะ บ่ได้ขายของอาทิตย์หนึ่งแล้ว พาแต่เพิ่นไปธุระ นี่ฮ้อนๆ เลย แกงหน่อไม้ อันนี้ก็สิเฮ็ดตับหวานจ้า ตับหวาน รสจัดนะจ๊ะเนาะ ขายบ่แพงเด้อ ยายขายบ่แพง ถุงละ 20 บาท กับข้าวถุงละ 20 บาทเท่านั้น หม่องอื่น 30-40 นี่ล่ะจ้ะ เฮ็ดบ่หลายดอก อันนี้ก็ลาบ ลาบหมู อันนี้ก็ได้ เผ็ดอยู่เด้อ <laughs> เดี๋ยวเบิ่ง โอ้ คือขาวแท้ยายปุ๊ ว่า บ่แม่นเด้อจ้ะ เนี่ย เผ็ดอยู่ ก็สิให้หมากพริกหน่วยไปแกล้มคือเก่าหั่นล่ะ นี่จ้ะ นี่ล่ะ เตรียมของกับข้าวไว้สามอย่าง เฮ็ดตามกำลัง ลูกสาวบ่อยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย นี่พ่อใหญ่ข่อยเพิ่นก็แพ็คข้าวใส่ถุง โอ้ย ห่อละ 5 บาทพี่น้อง ว่าแม่นห่อละ 10 อึ้งลึงอยู่ โอ้ย พุ้นน่ะ โพดโพแท้น้อ พ่อใหญ่เอ้ย นี่เพิ่นก็สับบักหุ่งไว้ให้ ก็สิออกไปขายนี่ตอนเช้าๆ วันอาทิตย์ค่ะ บ่พอขายดอกบักหุ่งซ้ำนี่ ถุงหนึ่งยังบ่พอขายเลยจ้ะ อันนี้เพิ่นก็แพ็คข้าวไว้ให้ ในลังนี่ก็สิบรรจุได้แค่ 100 ห่อเท่านั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นไก่เสียบไม้ไว้ ก็สิมีทั้งตับทั้งหยังนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นเครื่องตำป่า ขนมจีนแป้งสดจ้ะ นี่เพิ่นบีบให้ใหม่ๆ โลละ 28 บาทอยู่นี่ นี่ก็มะนาว มะนาวไร้เม็ดว่าซั่น บ่มีเม็ดอีหลีเด้อพี่น้อง นี่เป็นปลาแห้งที่แพ็คเก็บไว้แล้ว กล่องละ 20 บาทนี่ มีทั้งปลาหวาน มีทั้งปลาจิโกจ้ะ อยู่ในกล่องเดียวเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนเนาะ เตรียมข้าวเตรียมของออกขายก่อนเด้อ บัดทีนี้เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อคลิปหน้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกแรงกำลังแรงใจ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ